ฮุนเซนโพสต์ด่วนถึงรัฐบาลไทยว่า ในนามของหัวหน้าพรรครัฐบาลกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนแนะนำรัฐบาลกัมพูชาเพิ่มเติม หก ประเด็น ในกรณีที่ไทยไม่ยอมเปิดพรมแดนที่ปิดไปฝ่ายเดียว กัมพูชาจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศห้ามซื้อสินค้าไทยไปจำหน่ายในตลาดกัมพูชา กล่าวคืนจะหยุดใช้สินค้าไทยโดยเปลี่ยนเป็นสินค้าในประเทศ และสินค้าจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยแทน สอง เตรียมซื้อสินค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยพยายามหาตลาดให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศแทน สาม ส่งตัวผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการรักษาในประเทศไทย ไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่หรือต่างประเทศอื่น สี่ เตรียมรับและจัดหางานให้แรงงานที่กลับมาจากประเทศไทย กัมพูชากำลังขาดแคลนแรงงานหลายหมื่นคนทั้งในภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรมและก่อสร้าง แรงงานสามารถเดินทางกลับกัมพูชาได้ก่อนที่ไทยจะขับไล่ ซึ่งขณะนี้กำลังถูกดูหมิ่นและเหยียดหยามอย่างรุนแรงในบางพื้นที่ ห้า กองกำลังติดอาวุธทั้งหมดต้องพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในกรณีถูกลุกราน หก จังหวัดใกล้ชายแดนนั้นต้องพร้อมอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัย และจะเตรียมอาหารยารักษาโรค
ซึ่งหากไทยไม่แก้ไขปัญหาการข้ามพรมแดนให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เราคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องดำเนินการทั้งหมดนี้ ขอวิงวอนเพื่อนร่วมชาติอย่ากระทำการสุดโต่งเช่นการเดินขบวนประท้วงสถานทูตไทยบริษัทไทยและคนไทยในกัมพูชาและอย่าให้มีความรู้สึกเกลียดชังเหยียดเชื้อชาติต่อคนไทยที่ส่วนใหญ่เป็นคนดีมีเพียงกลุ่มหัวรุนแรงเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่ก่อปัญหาให้กับกัมพูชาเพราะรัฐบาลไทยเคยชินกับการไม่สามารถควบคุมกองทัพได้เหมือนประเทศของเรา